ค่ะพี่เพนสวัสดีค่ะ หลังจากที่พี่เพนได้ปลูก มะละกอไปหลุมละสามต้นนะคะ ก็ตอนนี้ก็มันแออัดแล้วพี่เพนก็ จะมาตอนออกนะคะ หลังจากที่รู้เพศเขาแล้วค่ะ ว่าเขาเขาเป็นตัวกระเทยทั้งสองต้น ก็พี่เพนก็จะแยกแล้วทีนี้ ก็เลยขั้นตอนง่ายๆ ก็อุปกรณ์ที่พี่เพนจะตอนก็มีขุยมะพร้าวนะคะ มีน้ำยาเร่งราก แล้วก็มีเชือก แล้วก็มี มีดไว้บากใต้ใต้ไอตัวตามะพร้าว แล้วก็มีไม้จิ้มฟัน ก็บางคนก็คิดว่าไม้จิ้มฟันเอามาทำอะไร เดี๋ยวพี่เพนจะบากให้ดูนะคะ บากใต้ตาเขาเลยค่ะ เราก็เลือกบากใต้ตาเลย พี่เพนจะเลือกต้นที่เอียงมาทางถนนมากที่สุดนะคะ พอเราบากเสร็จปุ๊บ พี่เพนก็จะเอาไม้จิ้มฟัน เนี่ยค่ะ ไม้จิ้มฟัน มาคั่นตรงที่เราบากนี่แหละ อ่า แล้วก็เอามีดออก อืม เนี่ยค่ะ เดี๋ยวให้ดู ปื๊ดก็จะประมาณนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหม พี่เพนจะบากตรงนี้ค่ะ แล้วก็เสียบไม้จิ้มฟันไป อย่าให้เนื้อเยื่อเขาติดกันเนาะ อย่าให้เนื้อเยื่อเขาติดกัน แล้วทีนี้พี่เพนก็ทาน้ำยาเร่งรากค่ะ ทาน้ำยาเร่งรากข้างๆตรงนี้ แล้วก็ค่อยหุ้มกาบมะพร้าวค่ะ แค่นั้นเอง ไม่ได้ยุ่งยากอะไร เนี่ยค่ะ เห็นไหม พี่เพนทาเลยค่ะ น้ำยาเร่งรากแถวๆนี้ค่ะ เดี๋ยวพี่เพนทาให้ดู ช่วยเขานิดนึงค่ะ ช่วงนี้หน้าฝนโรคโรคพืชก็เยอะเนี่ยค่ะ พี่เพนทาอย่างนี้เห็นไหมพี่เพนจะแต้มแต้มประมาณนี้แหละค่ะ ช่วยเขานิดนึงก็ทีนี้ก็จะหุ้มกาบมะพร้าวเลยค่ะ ต้นนี้พี่เพนได้ปลูกไว้สองต้น แล้วก็ เอ่อมันเบียดกันแล้วค่ะ แล้วมีต้นพริกต้นไรอีกก็เลยจะมาแก้ไขนิดนึง และช่วงนี้ก็ฝนตกตลอดเวลาพี่เพนก็ทำอย่างอื่นไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าต้องวิ่งหลบฝน ก็เลยอันนี้แหละวิ่งหลบง่ายที่สุด เก็บอุปกรณ์เครื่องมือวิ่งหลบได้ง่ายที่สุด อ่าขุยมะพร้าวนะคะ เราก็หุ้มไปเลย เนี่ยค่ะ หุ้มอย่างนี้เลยค่ะแล้วก็รัดแน่นๆ แค่นั้นเอง ที่พี่เพนเลือกตอนหน้าฝนนะคะ ก็คือ พอพี่เพนตอนเสร็จ เดี๋ยวจะบอกอีกเคล็ดลับหนึ่งของพี่เพน เนี่ยเรียบร้อย เนี่ยค่ะ การตอนมะละกอ พอพี่เพนหุ้มอันนี้เสร็จเนาะ แล้วพอเขาออกราก พี่เพนก็จะตัดไปปลูกใช่ไหมคะ ตัดตรงนี้ชุบเอาไปปลูก ทีนี้เขาก็เหลือต้นตอ ทีนี้พี่เพนก็จะเอาถุงพลาสติก เอ้ยถุงพลาสติกหรือว่า แก้วน้ำดื่มพลาสติกเราที่เรากินน้ำหวานกาแฟนี่แหละมาคลุมไว้มาครอบไว้ แล้วเขาก็จะแตกแขนงเนี่ยค่ะเขาจะแตกแขนงตามตาตามอะไรเขานี่แหละแล้วเราก็จะได้กิ่งก้านสาขาอีกเยอะค่ะ เราสามารถตอนได้เรื่อยๆเลยนี่แหละเป็นอีกวิธีหนึ่ง ก็พี่เพ็ญจะทำประมาณนี้แหละค่ะ เอ่อเดี๋ยวพี่เพ็ญจะพามาดูตัวกิ่งตอนที่พี่เพ็ญได้ตอนเมื่อปีที่แล้วแล้วพี่เพ็ญมาปลูกเนาะ เดี๋ยวเพ็ญพาไปดู มันจะรกนิดนึงนะคะยังไม่ได้ตัดหญ้าเลยสวนพี่เพ็ญจะอินทรีย์สุดๆ เนี่ยค่ะ เห็นไหมเนี่ยกิ่งตอน แต่ข้อเสียของมะละกอกิ่งตอนนะพี่เพ็ญจะบอกให้ ข้อเสียของเขาคือเขาไม่มีรากแก้วใช่ไหมคะ แล้วทีนี้เวลาเขาดกอันนี้เพื่อนพี่เพ็ญเก็บไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ เวลาเขาดกนี่มันจะลำบากเห็นไหมของพี่เพ็ญจะยันไว้ทั่วทิศทั่วทางเลยค่ะ นะคะพี่เพ็ญจะยันไว้เลย ยันไม่ให้เขาล้มอะค่ะเพราะเขาไม่มีรากแก้ว มันลำบากตรงนี้แหละค่ะแต่ว่าเราต้องพยายามเลือกดิน ที่ปลูกที่เป็นพื้นเรียบอย่างไม่เป็นมาปลูกขอบสระแล้วต่ำไปอย่างเงี้ยก็คือนี่แหละผลเสีย คือเขาก็จะล้มง่ายอะค่ะพูดง่ายๆให้เข้าใจง่ายๆก็คือล้มง่ายอย่างตัวนี้ตัวนี้ทำไมพี่เพ็ญถึงตอนตัวนี้เพราะว่าปลูกใกล้กันเกินไปแล้วพี่เพ็ญต้องการทำแขนงให้มันแตกด้วย ก็เลยตอนซะเลยก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ก็สองเอ่ออาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์ฝนหนักอะค่ะ ดูสระพี่เพ็ญนี่น้ำขุ่นหมดเลยจากน้ำใสๆก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ก็ฮอลแลนด์ก็กำลังสวยเลยค่ะแต่มันแล้งมันเพิ่งโดนฝนเนี่ยค่ะ ดูค่ะ ตัวกิ่งตอนมันจะลำบากนิดนึง เนี่ยเห็นไหมอันนั้นก็กิ่งตอนค่ะเป็นฮอลแลนด์แต่นี้ปลูกปลูกเมล็ดตัวนี้ปลูกเมล็ด มันแกรนนะคะ ก็คลิปนี้พี่เพ็ญก็สวัสดีจ้า